สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูนกในรายวิชาภาษาไทยนะคะอ่าวันนี้เราจะเรียนในบทที่เก้านะคะ เรื่องสนุกสนานกับการเล่นอ่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายกันนะคะ วันนี้ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดอ่าทักษะภาษาหน้าเก้าสิบนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าเก้าสิบตรงอธิบายและฝึกใช้คำนะคะอ้าวดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขียนคำอ่านให้ถูกต้องอ้าวข้อนี้ง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่าน เวลาเขียนคำอ่านครูเคยบอกแล้วว่าให้เขียนให้ตรงตามมาตราตัวสะกดอ่าอย่างเช่นคำว่า สมดุลอ่าคำนี้อ่านได้สองแบบนะคะ สมดุลหรือสมดุลก็ได้อ่า ดุล ดุลนอหนูสะกดก็ใส่ เนี่ยสมดุลนะคะ ข้อสองอ่านว่าไปรษณีย์ข้อสามอ่านว่าโฆษณา ข้อห้าข้อสี่อ่านว่ามนุษย์อวกาศ ข้อห้าอ่านว่าดวงตราไปรษณียากรนะคะ ต่อมาข้อสองอันนี้เลือกอักษรมาผสมให้เป็นคำ ที่มีความหมายตรงกับข้อความที่กำหนดให้อ่าที่มีความหมายตรงกับอันนี้นะคะ มีความหมายตรงกับอันนี้ เขามีคำมาให้โดยไม่ได้เรียงไม่ได้เรียงเป็นคำให้เราเอามาเรียง ความหมายข้อหนึ่งก็คือ หมายถึง อื้ออึง เอิกกระเริก วุ่นวายอ่าวุ่นวายมากอ่าแสดงว่าคำศัพท์คำนี้คือคำว่า อะไร โก ลา หนอ่าโกลาหล หมายถึงวุ่นวาย เออกระเริก อะไรแบบนี้นะคะ ข้อสองหมายถึงข้อกำหนดที่วางไว้เป็นเกณฑ์ หลักเกณฑ์ อ่า ก็คืออะไรคะ ก็เอามาเขียน อ่า ตรงตามช่อง อ่า นะคะ มีห้าข้อ อ่า ต่อมา ตรงนี้ให้ เขียนชื่อการละเล่นของเด็กไทย อ่า เลือกชื่อการละเล่นของเด็กไทยมาเติมให้ตรงกับภาพ อ่า มีชื่อการละเล่นของเด็กไทยเยอะเลย อ่า จ้ำจี้ ตีจับ ชักกะเย่อ ลูกข่าง อีตัก เป่ากบ ซ่อนหา วิ่งเปรี้ยว ห่วงยาง โพงพาง อ่า หมากเก็บ เดินกะลา ลิงชิงหลัก งูกินหาง มอญซ่อนผ้า กาฟักไข่ เก้าอี้ดนตรี รีรีข้าวสาร ขี่ม้าก้านกล้วย ข้าวหม้อแกงหม้อ ปิดตาตีหม้อ อ่า นะคะ มีทั้งหมดหลายคำ แต่มีรูปภาพมาให้ อ่า แปดรูปนะคะ โดยเลือกคำมาเติม อ่า ดูจากรูปว่าเป็นการละเล่นอะไร ก็เลือกคำมาเติม อ่า อย่างรูปที่หนึ่ง เล่นอะไรคะ อันนี้การละเล่นคือลูกข่าง นักเรียนก็เขียน อ่า อ่า ประมาณนี้นะคะ ดูคำตามภาพ ต่อไปเปิดหน้าต่อไปหน้า เก้าสิบสอง อ่า จากภาพเดิม อันนี้ให้นำคำที่กำหนดให้มาแต่งเป็นเรื่องพร้อมตั้งชื่อ อ่า แต่งเรื่องนะคะ อันนี้แต่งเรื่อง อ่า มันก็จะมีคำมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คำ ให้เอามาแต่งเรื่องความยาวประมาณ หกถึงแปด บรรทัดนะคะ อ่า หกถึงแปด บรรทัด อ่า ก็จะมีคำว่าประดิษฐ์ อ่า อดีต ปัจจุบัน เกม สนุกสนาน วัสดุธรรมชาติ แพ้ชนะ การละเล่น อนุรักษ์ ภูมิปัญญา ท้องถิ่น อ่า เอาคำทั้งหมดนี้มาแต่งเรื่องนะคะ อ่า งานก็วันนี้มีทักษะภาษาจากหน้า เก้าสิบ ถึงหน้า เก้าสิบสอง นะคะ อ่า เดี๋ยวพบกันในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ อ่า เดี๋ยวพบกันในเรื่องต่อไปนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ